เยอะเยอะก็ที่แน่ๆมีทองบาทหนึ่ง
อ่าแน่นอนนะก่อนชกนะ
ทองบาทหนึ่งใช่ครับ
อ่ะ
ทองบาท
หมดยกห้าเรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
ก็ยังเจ็ดสิบสามสิบพี่
อ่าก็ยังเชื่อว่าเราชนะเปอร์เซ็นต์มากกว่าอยู่
ซูซี ใช่เพราะว่าคิดว่าน่าจะได้ชิงดำสองสองแข้งสุดท้าย
อ่า อ่า
ไปในเกมวันนี้เรา
ก็ ตั้งเป้าไว้สูงหน่อยครับเพราะว่าเมื่อเช้ามาน้ำหนักก็เกินเยอะ
อ่าลดกับสามปอนด์นะนะ
ก็ทำให้ มีแผ่วบ้าง แต่ว่าซ้อมซ้อมดีครับแต่ว่ามั่นใจ
โดยรวมวันนี้นี่พอใจผลงานตัวเองไหม
ก็พอใจแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ที่ยังไม่พอใจจุดไหน
เพราะว่า ยังไม่พอใจสุดก็คือต่อยไม่ตามเป้าที่ตกลงกับลูกพี่ไว้ครับก็คือแบบก่อนคุยลูกพี่เข้ามา train ให้ตลอดครับก็มี หลายคนมา train อย่างพี่โหน่งแล้วก็พี่เพชรมรกตทีเด็ดเก้าเก้ามาเป็นเทรนเนอร์ให้ ใช่ครับแล้วก็ซ้อมก็ เข้มเข้ม แล้วก็อาจารย์จอมก็นั่งเครื่องมาแต่ใต้มา train ให้ครับ
วันนี้อัดฉีดรวมๆเท่าไหร่
ก็เยอะแต่ที่แน่ๆมี
ห้าหมื่น
ทองบาทหนึ่ง
ห้าหกหมื่นทองบาทหนึ่งแล้วก็อาชีพต่างหาก
ใช่ครับ
ถือว่าก่อนชกได้ทองหนึ่งบาทแล้วครับผม
ใช่ใช่ใช่ทุกไฟครับทุกตัวที่อยู่ชลบุรีไม่เหลียงคุกทุกตัวครับ
ไว้
ขึ้นชกทองหนึ่งบาท
ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ฝากติดตามด้วย
วันวันนี้คู่ชกเรารุ่นพี่น่ากลัวมีอะไรน่ากลัวบ้างครับผม
ก็พะวงที่สุดก็คือพี่เขาเข่าแล้วก็ศอกก็เลยเราระวังบน
เข้านะ
เราคิดว่าอาวุธไหนที่เราได้จะแจ้งวันนี้
ก็แข้ง
แข้งซ้ายอะนะ
ใช่ครับเพราะว่าเราเตะไปพี่เขาไม่ค่อยบัง
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเข้าไม่เข้าก็เตะเตะไป
เราชนะมากี่ไฟต์ได้เนี่ย
ได้ล้มได้ล้มยกห้าได้ล้มยกห้า
ชนะกี่ไฟแล้วครับเนี่ย
ลูกลูกลูกล้มเลยครับทีแรกเขาจะพลิก
ลูกตัดสินเนี่ย
อ่า
เราแต่แต่
พลิกเราเรา
ใช่ใช่หักเขาเราล้มเองประมาณนั้นนะครับผม
เรา ใช่ครับ
ชนะกี่ไฟรวดแล้วครับเนี่ย
สองครับสอง
สองรวดนะครับผม
ไฟแล้ว อ่ะ
อ่ะ
วันนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับผม
ก็ขอบคุณทีมงานครับขอบคุณพี่โหนงแล้วก็พี่ปาล์มชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปแล้วก็ ทีมงาน Cardio Boxing ทุกคนครับก็วันนี้ทำได้ครับ
แล้วก็ เอฟ ซี ของเราทั่วประเทศ
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม ไปครับฝากไว้สักหน่อย